เพิ่งไปฉีดยามาเมื่อเมื่อเมื่อบ่ายนี้ด้วยครับ ก็มา
แต่มีแต่คนชมเมื่อกี้นี้
เหรอฮะแต่ว่าไม่แต่ว่าเสียงนี่ยังชัดไหมครับที่ดูเมื่อกี้ชัดนะฮะ
อ่ามีแต่คนชม ชัด
พยายามร้องดังๆอยู่ครับ
ใช้ได้เลย
ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าเออแบบว่ามันยังไออยู่ครับ แต่แต่ว่า
แต่เมื่อกี้ไม่หลุดเลยนะไม่หลุดไอเลย
ดีดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเพราะไปฉีดยามา ขอบคุณที่มานะครับ แล้วเดี๋ยวทุกคนไปไหนต่อครับคิดว่ายี่ห้าวันนี้ครับ
ไปแล้วกัน
บูมวันเนี้ยคริสต์มาส
ครับ
พวกพี่มีของขวัญให้บูม
ฮะ
เออ
ของขวัญด้วยเหรอ
เออ ตั้งใจฟังนะ
ครับ
หลับตา
หลับตาเร็ว
หลับตาเร็ว
หลับตาก่อน
หลับตาหลับตาไปมือ
แล้ว
หลับตาไปมือก่อน
พร้อมยังทุกคนพร้อมเนาะสามสี่สุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะเกิดอะไรแค่อยากบอกเธอไว้ วันเวลาจะผ่านไปเท่าไรยังไงหัวใจยังจำเสมอ ทุกครั้งที่ได้เจอ ฉันได้เจอกับเธอมานานเท่าไหร่เหตุผลอะไรที่ทำให้เรารักกัน ยังจำได้ทุกครั้งไม่ว่าตอนไหน ช่วงเวลาที่มันมีความหมาย แต่แม้ต้องมีบางครั้งหากต้องร่ำลา แต่งดงามพอให้นอนหลับตานึกถึงกันมันนานไม่เคยเลือนลางหายไปคงเพราะว่าเราเกิดมาเพื่อพบกัน Merry Christmas
โหเขินเลยเขินเลยโหขอบคุณ.